Nonverbal Communication หรืออวัจนภาษามีความสำคัญยังไง อี พี นี้เรามีคำตอบกันนะคะ ทราบกันไหมคะว่าเราสื่อสารผ่าน nonverbal communication กันมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่ะ Let's take a look at this example together. เรามาดูตัวอย่างนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ อู้ อู้ ทุกคนพอจะทายได้ไหมคะ ว่าจากท่าทางที่เห็นเมื่อสักครู่ อาจารย์ต้องการที่จะสื่อว่าอะไร อ่า เชื่อว่าทุกคนจะสามารถตีความและ interpret ผ่าน body language ภาษากาย gestures ท่าทาง facial expressions การแสดงออกทางสีหน้า eye contact การสบตา และ tone of voice หรือโทนเสียงและน้ำเสียงที่ใช้นะคะ Let's take a look at another example. เรามาดูกันอีกสักตัวอย่างนะคะ <sighs> จากสิ่งที่เห็น เชื่อว่าทุกคนจะเห็นตรงกันว่า I am feeling stressed out and pressured. I am feeling stressed out and pressured. อาจารย์กำลังเครียดและกดดัน แน่นอนทุกคนจะสามารถตีความผ่าน body language หรือภาษากาย อย่างที่เมื่อสักครู่เห็นนะคะ อาจารย์จะลำตัวงอ ตัวไม่ตั้งตรง แสดงถึงความหมดพลังค่ะ ส่วน gestures ท่าทาง ก็จะเห็นมือของอาจารย์นั้นกุมอยู่ที่ขมับ แสดงให้เห็นว่ากำลังเครียดค่ะ นอกจากนั้น facial expressions หรือการแสดงออกทางสีหน้า จะเห็นได้ว่าอาจารย์ไม่มีรอยยิ้มและคิ้วขมวด No smile and frowning eyebrows. No eye contact ไม่สบตา ส่วน the tone of voice น้ำเสียงหรือโทนเสียงที่อาจารย์ใช้ก็เป็นโทนเสียงต่ำ มีการถอนหายใจหลายครั้ง แสดงให้เห็นถึงความเหน็ดเหนื่อยนะคะ แม้จะไม่มีคำพูดสักคำ เราก็สามารถตีความได้จากสิ่งที่เราเห็นนะคะ ฉะนั้นต่อไปเวลาเราสื่อสาร อย่าลืมเช็คอวัจนภาษาของเรากันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีหน้าท่าทางน้ำเสียง เพื่อให้การสื่อสารของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ฝากติดตาม Arts Eng A B A C ทาง Facebook Instagram YouTube กันด้วยนะคะ และถ้าอยากจะรู้รอบด้าน รู้กว้าง รู้จริง อย่าลืมพวกเรา Arts Eng A B A C นะคะ